ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนนะพี่
การมอบธง
สิงห์ปาร์คครับ สิงห์ปาร์คนะครับ พี่ลงเลยนะพี่ลงรุ่นไหนพี่ลงรุ่นไหนโอ้ยเอ็ดดี้เจมส์สวัสดี สวัสดีเอ็ดดี้เจมส์โอ้โหสุดยอดมาก VI Enduro
กันด้วย
Hot Enduro
กินลาบไหมกินลาบไหมลาบซ่า
มีอยู่5ตัว
คุณลงรุ่นไหน
ผมไม่ได้ลงครับนี่
พี่ลงรุ่นไหน
ซื้อเครื่องกรองน้ำ
Open ครับ
Open พี่ใช้รถอะไร
ที่อยู่
230
230 พี่มั่นใจในรถไหม
มั่นใจครับ
เอาดังๆนะ
มั่นใจครับ
ชื่อเฟซชื่ออะไรเอาดัง
อดิศรชันเจ้าครับ
ๆอ่ะโอเคครับ
ประมาณ4-5 โมง เดี๋ยวพรุ่งนี้แจ้งกันอีก
ถ้าพวกนี้นะเดี๋ยวเข้ากล้องก่อน
นะครับก็คือ VI Enduro Start
ตอนนี้นะครับ
นะครับ
ทั้ง 5 รุ่น Open WR L ดอยผู้พิชิต Lady
ใครขี่
เขาบอกว่าขอขี่ขึ้นเนินทั้งหมด
อีกก็
ถ้าพวกนี้ 230 ขี่ไม่ขึ้น
ได้เลยนะครับของ VI
เราจะว่ายังไงดี
เดี๋ยวเจอกันที่
แต่พี่แล้วกันพี่เห็นเสื้อแดงใส่หมวกไหม เดี๋ยว เสื้อแดงใส่หมวกนี่อาร์ตบันหลวงผู้ที่เจอผมนะ
โอเคครับเดี๋ยวมีอัน
เอาดีๆนะ
จากสอบถาม
พยัคฆ์ภูผา
คุยกับ lady เมื่อกี้
พี่เสื้อแดงอ่ะ
เนินวัดใจ
พี่เสื้อแดง พี่ชื่ออะไรนะพี่ชื่ออะไรนะเดี๋ยวผม
lady กับผู้พิชิต
จำชื่อพี่ไม่ได้ชื่ออะไรนะครับเอาดังเอาดังเอาดัง
เอิง R&D ครับ
ไอ้ยา
ก็จะได้กลับมาสนุกกันตรงนี้เพราะว่ามัน
เราคุยกันมาไอ้ แจ็คตะบอลนะครับเราอยู่กับแจ็คแพร่อันนี้คุยกันมาตั้งแต่
เอาไงดี
พี่บอลเราคุยกันมาแล้วละ เมื่อวานพี่โทรหาผมวันไหน
แอลดอยเราขึ้นหรือเปล่าเนินวัดใจแอลดอยขึ้น
สรุปตอนนี้นะพี่5รุ่นเนี่ยครับเขาขอดันเนินหมดนะพี่นะ
ใช่เพราะว่า
มาถึงแล้วมาถึงเชียงรายแล้ว
มานี่
ที่ประชุมเขา เรียกอะไรประชุมกันแล้ว
หมายถึงว่า
มันเป็นคำเรียกร้องของนักแข่งนะครับไอ้คนจัดอะไม่ได้บังคับให้ขึ้นนะแต่นักแข่งทุกคนบอกว่า ขอขึ้นทุกรุ่นก็ตามนั้นใช่ไหม
เราราคาเท่ากันหน่อย
ลูกนี้
เดี๋ยว
ไปเจอผมเนินนั้นครับรับรองสนุกสนานไปไหมนะโชคดี ไป
หลง
นี่ครับ
เขาอยากดันเนินนี้
สวัสดีพี่น้องสายลุยม่วนกะโอ้ท่อมาเมยังมันกว่านี้แหมแล้วพรุ่งนี้เจอกัน ขอตอนอย่าบอกนะบอกกันนี่ขี่แต่เหรอ คุณจะดังไปทั่วประเทศจะบอกขึ้น <laughs> อ่ะโอเคครับ ขอต้อนรับปรีชารถดำนาหรือว่าน้อยโพพิรามพี่น้อย เอาอะไรก่อนเอา hard ก่อน พี่สมัคร hard ใช่ไหมไปเอาเบอร์เลย เข้าไปเลยนี่ hard ตรงนี้ ตอนนี้น้อยพรหมพิรามนะครับเดินทางมาแล้วนะครับพี่น้อยสมัคร hard enduro นะครับแล้วก็พี่น้อยแจ้งชื่อครับ แจ้งชื่อออนไลน์ไปเลยครับ น้อยพรหมพิรามเดินทางมาถึงแล้วนะครับ นี่ครับน้อย สวัสดีครับพี่ได้ใบยังได้บัตรยังครับได้แล้วเนาะโอเค ได้ไหม พี่ตอนนี้นะทุกรุ่นขึ้นเนินดันหมดนะ โคตรมันละงานเนี่ย นะครับ ย้ำนะพี่ทุกรุ่นนะครับขึ้นเนินดันหมดนะครับเขาลงมติไปเอกฉันท์ไปละ เนินดันเลยพี่ไหนๆก็มาแล้ว นะครับ ขอพี่รุ่นนะ ผู้พิชิต แอลดอยขึ้นเนินดัน เนินดันอย่างเดียว สนุกสนาน นี่นะครับปรีชารถดำนาครับ หรือว่าน้อยพรหมพิราม
ค่ะถ้าบัตรคอนเสิร์ตมันแค่300ค่ะแต่ว่าพรุ่งนี้ถ้าซื้อบัตรคอนเสิร์ตจะเป็น500นะคะ
มาตอนนี้นะครับเจอแล้วนะครับน้อยพรหมพิราม เซ็น นี่ครับน้อยพรหมพิรามครับ พี่น้อยลงรุ่น6นะครับแอลดอยรถเล็ก นี่นะครับ
อ๋อมันเล็กใช่ไหมคะ ด้านขวาแล้วก็อันนี้ติดหน้ารถค่ะ
นี่ครับน้อยพรหมพิรามครับเบอร์อะไรครับพี่น้อย
112
112เอาวะ ก็ตอนนี้พี่น้อยนะครับก็ได้นะครับตำแหน่งได้ใบติดหน้ารถนะครับสำหรับ hard enduro เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเนาะต่อไป เราเอา VR ด้วยไหม เอา VR ด้วยไหม เดี๋ยวมี VR ด้วยนะครับไม่หรอกคือถ้าเกิดเราเอา VR เราจะได้ค่าที่พักราคาพิเศษเดี๋ยวติดต่อ VR ก่อน เจ๊เตง ผมขอติดต่อ VR อันน้อยพรหมพิรามหน่อย น้อยพรหมพิรามขอ VR หน่อย นอน2 คืนเลยไปน้อยเนาะเดี๋ยวเราเคลียร์วันที่ด้วยเนาะเคลียร์ด้วยกัน ก็คือนอน2 คืน นี่ครับน้อยพรหมพิราม อันนี้คือกำลังทำการสมัคร VR นะครับ เก็บบันทึกวิดีโอเอาไว้นะครับกับบรรดาสายโฮตอนนี้เดินทางมากันแล้ว
สวัสดีครับ
คุณจะเอาอะไรขึ้นเนินดัน
ครับ
T7 หรือว่าอะไร
วันนี้เอา WR 155 มาครับ
<laughs> เฮ้ยดุยเราเอา50,000ดีกว่านะ
เอา 50,000ครับ 50,000
เอ้ย ดูเรือบอกว่าเฮ้ยไม่ได้พี่ผมมาผมเอา50,000ดีกว่า
ถ้าที7มาได้เอามันอย่างเดียว 50,000ไม่ได้
เห็นคลิปไปยังเห็นคลิปไปยังที่ผมไลฟ์สดอ่ะ
อะไรนะครับ ดูอยู่ในไลฟ์สดอยู่ครับพี่
เดี๋ยวคลิปเต็มกำลังจะทำการอัพ รอดู
รอชมรอชม
ครับนี่ครับอันนี้ก็สายโฮจากลำปาง อันนี้ ก็สายโฮจากกำแพงเพชร ลูกนี้เจอกันครับ พี่ตอนนี้นะทั้ง5รุ่นลงมติเอกฉันท์นะ
ครับ
เขาขอขึ้นเนินหมดเลยนะ
ครับ
กลัวน้อยหน้า
อืม
มัน3 ชั่วโมงเต็มที่นะ
โอกาสจะติดไหม
<laughs> อ่ะ
อาจจะติดไหมดูแล้วน่าจะติดไหม
มันไม่ติดมันจะไหลลงมา
ไม่ติด
มันจะไหลลงมา
อ๋อ
<laughs> อ่ะโอเคครับวันนี้ครับมันแน่นอน
ครับ
สด เดี๋ยวพรุ่งนี้ ฝากตันแข่งกับตุ๊กตุ้ยด้วยนะ <laughs> เรียบร้อยยังไปเดี๋ยวเราเข้าที่พัก
ได้ไหมพี่
โอเคครับเจอกันเจอกัน อ๋อสวัสดีตั้มวังเวิร์น
โอ้ยพกมาเอง
โอ้แห่ง
นี่
ขอนเจ็ดคุณมากับใครอ่ะ
ผมมาครับสามคนนี่
มา
พี่แบงค์
เนี่ยเมื่อกี้ผมไปทักทายมาแล้วเมื่อกี้ชุดนี้เขาบอกเราไปตั้มมา
นะ ก็ไปนอนไอ้บีทูฮะ
นี
ใช่ครับ
่แน่นอน
เห็นเพื่อนเขาจองไว้ ครับจองมาให้
ละ ละละละ
ไอ้กระชายดำพุงย้วยอ่ะนะ
อันนี้
เนี่ยไว้ฟิตไว้ฟิต
อยู่ลงบ้างแล้วอยู่ลงบ้างแล้ว
เขาเลียนแบบผม
ผมอยากหุ่นเหมือนกร MCA นะพี่เดี๋ยว ขอนแก่นมากี่คน เยอะไหม
น่าจะมีหลายคนอยู่
ขอนแก่นเยอะนะพี่เนอะ
ครับแต่ของผมมาสามคันผมเอารถตู้มา
เป็นไงขอคุยเลยเรื่องคืนอุบลราชเอ็นดูโรเป็นไง
ไม่ผมต้องถามพี่ๆทุกคนว่าเป็นยังไง
เอ้ย ก็ครั้งหนึ่งไงใช่ไหม
มันไหม
มันกะไอคนไทยก็โคตรเหนื่อยแต่นะเราเก็บเอาไว้ใช่ไหมพี่
ใช่ครับใช่ครับเดี๋ยวมี EP 2
ใน EP 2
ใช่ EP 2 เจอกันแน่นอน
โอเคครับ พี่ตามลงรุ่นไหนเนี่ย
ลงไม่ทันไม่มีอะไรลงเลยก็ลงผู้พิชิตไก่ลงไอ้
ฮะ แล้ว
มันเต็มไปแล้วมันเต็มไปแล้ว
VR ลง VR
เหรอเข้าแบบเต็มไม่ให้ลงเหรอ
เต็มครับ
มันเต็มมันเต็มมันเต็ม
พี่ผู้ชี้ก็ขี่
ก็
เออ
ด้วยกันผมขี่ลงผู้ชี้เหมือนกัน
ใช่ครับ ผมชู่ขี่ผู้พิชิตเหมือนกัน
ตายเลย
เหมือนกันพี่
โอเคครับเนาะก็ถือว่ามาร่วมแล้วก็เสร็จจากผู้พิชิตอีกวันหนึ่งเราก็ไป
เอา
VR ต่อไปเก็บนู่นวัวช้างนู่น
ใช่ใช่ ใช่
ไม่ให้เสียอารมณ์นะครับเนาะ
แต่ดอยช้างหมดได้ว่าออกมาวันนั้นนะ
น้อยพรหมพิราม ไอ้ยา
70โลวะ
สุด
อะไรนะพี่
70โลวะ
เขาไม่ได้เกินนะ
เจอปะ
ก็สำหรับขอนแก่นมามันก็ต้องเกินอยู่แล้วพี่
ใช่ผมขอ100 โลได้ไหม
ได้เลยพี่
วันอาทิตย์นะวันอาทิตย์นะ
ได้เลยเอาละเว้ย
แต่พรุ่งนี้ขอขี่ก่อนแล้วก็จะไปขี่ไอ้ไลฟ์แข่งอีก
โอ้ นี่นะครับบรรยากาศครับนี่ครับนี่คือบรรยากาศสิงห์ปาร์คสด